มาลุยนะครับผมเนี่ย intro มาสเท่เลยครับแล้วนี่ครับ Violet Demonic Moth นะครับผม
Yeah
นี่ฮะก็นางพญาปีศาจ
โอ้โห เออ skin
ดับอนาถ
ฮะเพราะเธอเป็นตัวประหลาดใช่ แต่อย่าเอาไปจ่ายตลาดนะฮะ
แต่ทำไมฮะ
ไม่งั้นชะตาจะขาด
อ๋อเพราะเขาไม่ขายใช่ไหมทีหลังไม่ขายนะ
เพราะเธอประมาท <laughs> โอ้ยยกสองยกสองสยองขวัญครับแต่ก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นที่ยกสองไปแล้ว
ครับผมเนี่ย
เอาแล้วครับส่งไฮยาเตะเป็นเหยื่อล่อครับโดนยกลอยเข้าไปเอเลสครับแล้วถอยกลับมาแล้วปัดด้วยได้ปิดครับโอ้โหแต่ว่ามีการลงมาทันไหมแฮปปี้ยังรอดอยู่แต่ไอ้ปั๊บโปเก็บนูนูไปแล้วโอ้และเข้ามาต่อครับรูดใส่หนึ่งครั้งตัวแรกตกเป็นของเคฟซีทารอนไม่น่าเชื่อเอเลสไม่โดน first blood เว้ย
โอ้โหแต่เป็นเหยื่อนะครับนะไม่ได้เป็นเสือแต่เป็นเหยื่อนะเมื่อกี้คือเอเลสเป็นเหยื่อชัดๆนะครับเอาไปล่อเลยนะครับ
อ่า ใช่ครับชัดเจนมากครับดูจากตำแหน่งคือเอาหน้ายื่นเข้าไปในพุ่มเลยครับ
เออ ใช่ครับตั้งใจเอาเอเลสไปล่อแล้วก็ล้อไอ้ป๊อตมายกจังหวะสองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่โดนน่ะไม่ตายนะแต่ไอ้คนไปช่วยตายนะครับคือดูดุนะครับ
อยากได้ยินไมค์เช็คตอนนั้นมากเลยว่าบอกว่าอะไรครับ
ไปล่อดิเต้เต้ไปล่อดิ
เต้เต้เต้ไปเอา first blood ดิ
เออ <laughs> อ๋อไปไปไปเอาหรือไปโดน
ไม่รู้เต้เต้ first blood เต้ first blood
เออ นะครับโอ้แล้วอย่างที่เราคุยกันครับ damage ของ เค เอฟ ซี Talon แรงนะวินซี่ใช่ไหมอืมก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ลงตรงนั้นคือแรงมากแล้วโอ้ข้างบนครับ
โอ้นะครับ สองหนึ่งครับมูราดหนึ่งหนึ่งยังรับไหวแต่เจอสองตัวซีซีต่อเนื่องหลบเข้ามิติไม่ทันนะ
ครับผมคือถ้าโดนแพนด้าเหยียบก็จบเลยนะครับตายเลยนะครับ
อ่าไม่ว่าแพนด้าเหยียบหรือว่าการผลักเข้ากำแพงโดยฉีครับ
ครับ นะครับสปินนี่น่าจะตายไปแล้วนะครับ
ครับ ดูครับดูดูครับพยายามจะเข้าไปช็อตแต่ดู เอ็น ที เอ็น ซี ครับโหโดนเจ็บครับแต่มันยังไม่เท่าไหร่ครับและยกลอยไปด้านหลัง เอ็น ที ซี ยังรอดและเก็บโอไฟมาได้ด้วย
เอ้า อู้หนาครับ
ว้าว
ไม่ได้ตายง่ายๆครับแล้ว damage ฝั่ง เค เอฟ ซี Talon นี่ไวจัดครับ
แต่คุณมูหลาดไม่ชอบ skill ซี ซี และเดินอ้อมมาครั้งนี้ครับโอ้โหพี่ขอสักทีได้ไหมเดอะเวิลด์ก็ไม่มีการ
โอ้โห
warp จากเคสเอครับโอ้โหเพราะ ulti ใช้ไปแล้วแล้วเสียสองตัวด้านล่างแถม wave creep เข้ามา perfect timing
ช็อตนี้ clean เลยนะมาแบบเปิด clean clean เลยนะครับข้างบนแฮปปี้ไปรับ wave ให้แทนที่เพื่อนมาเดินนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสภาพสวยเท่าไหร่ครับ
โอ้เดินเกมกันเร็วและเดินด้วยความมั่นใจ
ครับแต่ว่านี่เป็นภาพที่ผมคาดว่าจะเกิดอยู่แล้วนะครับ
โอ้แต่ด้านบนครับ
โอ
เอ็น ที เอ็น
้
ซี โซโล่ใส่แฮปปี้ที่เข้ามาในป้อมฮะ โอ
นะแต่ก็ไม่คิดว่าจะประมาณขนาดนี้นะครับคือผมคิดว่าภาพนี้มันน่าจะเกิดอยู่แล้วนะครับแต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ครับ
้ นั่นเลยครับ
ในช่วงต้นเกมห้านาทีเงิน สามพัน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเยอะมากนะครับ
มีคนถามนะว่า เอ็น ทีซี
ว่า
ที่ stream กับที่แข่งเนี่ยคนเดียวกันไหมคนเดียวกันนะ
คนเดียวกันนะครับ
เออแม้ว่าใน stream เขาจะเล่นอย่างนั้นแต่ในแข่งเขาเล่นอย่างนี้นะครับ
เออนะมาคนละทรงนะ
เออ
เออ เนี่ยเล่นบอลเล่นบนต่อด้วยนะครับ จิกไม่หยุดแล้วอุ้ย
โอ้ยมีการยกลอยขู่ครับเหมือนจะทำให้ประมาทว่าใช้ skill ซี ซี ไปแล้ว
เล่นซ้อนสองจังหวะตลอดเลยครับ
โอ้ใช่
เค เอฟ ซี Talon
นี่เข้ามาปั่นและกระโดดมาสวนจะเอาเอเลสให้ได้กดขึ้นไม่บิดออกขวาแล้วนี่ครับเป็นอีกครั้งนี้
รอ โอ้
damage ไม่พอครับบุรีรัมย์
ครับอันนี้ไม่น่าจะรอดนี่โดนล่อครับผม โอ้ยเหยียบ
โอ้และและหมูพีครับกระโดดใส่ตัวของนูนูเต็มที่ครับแล้วลงมาไม่ทันครับเคเจครับหมูพีเก็บนูนูไปก่อน โอ้แล้ววิ่งไล่ต่อมาจังหวะนี้ครับวนเวียนอยู่แถวหลุม Dark Slayer แต่ตรงกลางครับมูราดนะฮะ
โอ้ เอ็น ที ซี นี่ก็รวยไม่ไหวนะครับ
ด้วยและดูครับสองหนึ่งข้างล่างครับ
โอ้นี่ เกี่ยวครับ
จ้าเอ๋ครับโดนยกไหมครับเอ็นทีโดนยกลอยสูงสูงครับมี skill เหลือรอดหรือเปล่า flicker หลบและสไลด์ออกครับแต่ไม่ทันครับนูนูยังตามไปเก็บ shutdown ได้
จ่ายด้วย flicker ครับเหมือนส่ง เอ็น ที ซี ไปเล่นสร้างความโกลาหลนะครับแต่ว่ารอบนี้ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตโอเคที่รับมือกับเรื่องนี้ได้ทันนะครับข้างบนไม่ได้เสียอะไรมากในขณะที่ข้างล่างก็ได้มานะครับก็โอเคครับ
ใช้แผนเหยื่อบ้างครับฝั่งของบุรีรัมย์ฮะ
อ่า ล่อคืนครับดูนุไม่ได้ขึ้นไปข้างบนกับเพื่อนนะครับมาซ้อนล่างแทนนะครับก็ถือว่าอ่านแบบได้ดีครับ
พอเห็นแล้วเขามีความมั่นใจในการเล่นเขาเอาแน่
อ่าทำได้สวยเหมือนกันนะครับ
มาที่หน้ามังกรนูนูครับโอ้โหโถนี่กระโดดใส่ตัวของเดอะเวิลด์ก่อนเลยครับและไอ้ปะโปยกสวยครับและมีคนเข้ามาซ้ำก็โดนหมูพีโอ้ยก
เดอะเวิลด์หาย
combo ต่อเนื่องจากไม่ใช่สแลชตรงนี้พยายามจะปกป้องแฮปปี้แต่แฮปปี้ครับโดนโทนี่ตรงนี้ที่นี่เลย
Objective ไปทันไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เคเซ เอ้ยโดนกระตุกออกขวาครับและโดนยกลอยเข้าไปและมีแฮปปี้พยายามจะไปแย่งแต่หมูพีบอกว่าไม่ให้หรอกครับและแถมเก็บ kill กลับมาด้วย
โอ้จังหวะนี้ไม่ค่อยสวยครับ
นะครับเป็นฝืนนะครับ
ตอนแรกผมนึกว่าจะทิ้งแล้วนะครับ โอ้ยให้เขาฝั่งเดียวเลยอย่างงี้
ใช่ครับตบมือข้างเดียวกี่ครั้งครับก็ยกเข้าไปตรงนี้โอ้โหและเดอะเวิร์เกือบตายครับจากการยกของไอ้ปรอปโปแต่นุนุโดนหนักมากไอ้เซนเดอร์ลงมาตรงนี้ยัง
ไหนไหนครับ เกียร์ อืม
save ไว้ได้อยู่อะ
โอ้แต่ว่าเป็นช็อตหนีตายนะครับตรงกลางนี่น่าจะยัง save wave ได้อยู่ไหมฮะอ่าเคลียร์ไปแต่ไม่ใช่สแลช
เอ้ยแล้วโดนผลักครับไม่ได้กลับครับขวาก่อนที่จะกลับ
แต่นั่นแหละครับ เหมือนตอน เค โอ จี เลยครับที่ปุปุเล่นครับ feel เดียวกันครับ มาครับ Dark Slayer ปลุกมาที่เลนบนครับผม
สมัยนี้เอ้ยแล้ว flicker มายกจะเอานูนูแต่ว่าเข้าไปอยู่กลางวงตรงนี้ครับโอ้พยายามจะช็อตแต่
ในตรงกลางครับมูลาดโดน
damage ดูเหมือนจะเข้าไม่ถึงเต็มที่แล้วพยายามจะยกเข้าไปนูนูโดนเก็บก่อนโดยหมูพีโอ้แล้วยังไม่ตายครับเคฟซีทารอนครับเคสเซจังหวะนี้ครับพยายามจะเกี่ยวต่อครับแต่ไม่สำเร็จ
น่าเสียดายเมื่อกี้ fight แบ่งเป็นสองฝั่งครับปินซี่น่าจะเห็นอยู่เนาะเมื่อกี้
อ่ะ
นะเป็นตัว เอ็น ที ซี ครับที่น่าจะเป็นเดอะบอลเลอร์ใส่โอเวอร์ไฟแต่เกือบตายนะครับ
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าแฮปปี้ก็ไม่ได้อยู่ใน fight ไม่งั้นนี่น่าจะได้สัก kill หนึ่งนะครับ
combo ในฝัน
อาจจะจะเกิดหรือเปล่าครับเพราะว่าดูจาก เค เอฟ ซี ทอร์นี่คือเล่นนอกบ่อเลยเห็นปะเล่นนอกบ่อเลยนะครับไล่ไล่ออกอะ
โอ้และเคสเอครับโดนเจาะจากเอเลสเอเลสยิงมาเลยเคสเอจะไม่ไหวเอาเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นเคสเอที่ล่วงลงโดยฝีมือของเอเลสและมีคนช่วยเล็ก
โอ้ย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  ตายนะ ครับ น่าจะโดดไปแล้วปะน่าจะไปลุสไปแล้วนะครับ
ๆใช่ครับ
อืมไม่งั้นไม่ไม่ยืนรอให้โดน damage แบบนั้นนะครับ
อ่ะมาดูจังหวะนี้ครับหน้าบ้านครับไดเมนชั่นสแลชพยายามจะเคลียร์ creep เหลือรถอยู่คันหนึ่งตรงนั้นครับโอ้และเคลียร์ได้อยู่ครับฝั่งของบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ต และเกมซีทารอนครับ creep บนเข้ามาพร้อมกับ
ไปครับ
Dark Slayer ตรงกลางครับและเน้น creep บนก่อนครับโอ้เข้ามายกไปครับตัวของครับนูนุกำลังจะตายและถอยออกไม่ทันครับและหายไปถึงสามคนด้วยกันครับและตีติดสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวครับแต่เคสเอเกิดมาดูเหมือนจะสายเกินไปแล้วเรียบร้อยครับเคฟซีทารอนขึ้นเกมแรก